เพื่อนทักมายืมตังค์ทำไงดีคะพี่ฝนขานะบางคนปฏิเสธไม่เป็นจริงๆนะคือเขาไม่กล้าที่จะพูดถ้าเกิดไม่ให้ยืมก็รู้สึกผิดเดี๋ยวแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเลยนะคะจะช่วยให้คนที่ไม่กล้าพูดได้มีวิธีการในการที่จะหลบเลี่ยงนะคะบางทีเราไม่ให้เขาก็มองว่าเราใจจืดใจดำเนี่ยเทคนิคนี้คือเขาทักมายืมเงินคุณถ้าเกิดเขาพิมพ์มานะคุณเขียนกลับไปเลยว่ามึง กูก็ว่าจะทักไปหามึงเหมือนกัน มึงพอมีสัก500สัก1,000ให้กูก่อนไหมตอนเนี้ยคือยืมกลับเลยค่ะ <laughs> พอยืมกลับปุ๊บเขาจะไม่ยืมคุณอีกเลยเขาจะไม่ทักมาหาคุณอีกเลยแต่ถ้าเกิดว่าเขาก็โทรมาหาเลยเราก็ฟังเขาก่อนฟังกันจบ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 พอฟังกันจบปุ๊บเราก็พูดกลับเลยมึง อย่าว่างั้นอย่างนี้เด้อ กูแม่งก็ไม่มีเหมือนกันมึงพอมีให้กูสัก500ไหมตอนเนี้ยมันจะเป็นวิธีการที่เราไม่ต้องพูดอะไรอธิบายอะไร สองเขารู้แล้วว่าเราก็ไม่มีจนถึงขั้นต้องยืมเขากลับเขาก็จะไม่เซาซีเราข้อนี้เป็นข้อที่ดีมากๆนะคะที่พี่ฝนอยากจะให้สาวๆลองทำดูเผื่อจะลดความรู้สึกผิดลงได้นะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ให้เขายืมตังค์นะคะด้วยรักถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ชอบแล้วแชร์ได้เลยค่ะ